ก็เป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งที่ต้องบันทึกไว้นะคะ จากการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทิดา และโดยเสด็จพร้อมเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ วันแห่งความปลาบปลื้ม วันแห่งความยิ่งใหญ่ของชาวพิษณุโลกนะคะ ที่จะต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในรัชกาลที่สิบนะคะ พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะ พร้อมใจกันไปนั่งเฝ้ารอรับเสด็จพระองค์ท่านนะคะ ดูแล้วเป็นภาพที่น่าชื่นใจปลื้มใจจริงๆนะคะ ถ้าเราเป็นอีกคนหนึ่งที่ใดที่ได้อยู่ในณที่ตรงนั้นก็คงจะมีความรู้สึกที่ปลื้มปริ่มและตื่นเต้นด้วยนะคะ ตลอดเส้นทาง ทุกคนนั่งเฝ้ารอนะคะ จนพระองค์ท่านเสด็จมาถึงนะคะด้วยเครื่องบินส่วนพระองค์ และก็จากนั้นก็ประทับรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์นะคะ เพื่อไปพระราชดำเนินในการปฏิบัติกรณียกิจในลำดับต่อไปนะคะ